Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันในคลิปนะคะดูดวงประจำคนเกิดวันพุธสำหรับเรื่องราวของความรักในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนวันพุธจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ The Wheel of Fortune สิบดาบ สองไม้เท้า หกถ้วยนะคะ ชาววันพุธมีพลังงานแห่งการก้าวหน้า การเปลี่ยนแปลงนะคะ กงล้อ The Wheel of Fortune เนาะ ตำแหน่งตัวตนเลยนะคะ กำลังจะไปในทิศทางที่ดีแล้ว เรื่องราวใดที่มันทำให้คุณเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณพยายามแบกหามความรู้สึกมานานนะคะ หรือว่าอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่บางทีเนี่ย เราเองก็หมดหนทางกับการจัดการ แต่ด้วยเงื่อนไขหรืออะไรหลาย ๆ อย่างทำให้คุณเนี่ยเลือกที่จะอยู่จุดนั้นนะคะ อยู่ด้วยความอ่อนแอ อยู่ด้วยความหนักหน่วงใจ หรือเป็นหลาย ๆ ท่านเนาะ อาจจะยังไม่สามารถที่จะ move on ออกจากเรื่องราวในอดีตได้ ยังระวังตัว ระวังใจอยู่ในอดีตมากเกินไป ไม่สามารถลุกออกจากความรู้สึกแย่ ๆ ตรงจุดเดิมได้นะคะ กันยายนนี้นะ The Wheel of Fortune ตำแหน่งตัวตนแล้วเนาะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะสามารถ move on ออกจากเรื่องราวร้ายๆ move on ออกจากใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจนะคะ กำลังจะ move on ออกจากรักครั้งเก่า หรือตอนนี้นะ หลาย ๆ ท่านกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้น ความก้าวหน้าในชีวิตกำลังจะกลับกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หากใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความไม่เข้าใจกันกับรักครั้งเก่า เขาอาจจะเข้าใจผิดหรือห่างหายการติดต่อกันไปนาน ก็มีแนวโน้มนะคะว่าจะมีโอกาสได้กลับมาติดต่อกันในช่วงประมาณเดือนกันยานี้นะ ใครที่กำลังรอคอยรักทางไกลหรือว่ารอคอยใครบางคนที่ เรากำลังวาวุ่นอยู่ในใจเนี่ย มีแนวโน้มนะคะที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกลับมาเคลียร์ มันบ่งบอกว่าพลังงานของชาววันพุธเนี่ยนะคะ เรื่องราวในอดีตกำลังจะย้อนกลับมาในช่วงนี้ทำให้คุณปลดล็อกหัวใจได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ หรือนะคะหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็สามารถที่จะปล่อยวางนะคะ สามารถที่จะ move on ออกจากความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณหนักหน่วงใจ เพื่อที่จะก้าวไปหาสิ่งใหม่ๆ The Sun เกิดขึ้นเนี่ยยังไงก็เป็นเรื่องราวที่ดีอยู่แล้วนะคะสำหรับชาววันพุธ มีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปในทิศทางที่ดี เจอกับคนรักที่จริงใจ เจอกับความรักที่สวยงามมากขึ้น เจอกับแสงสว่าง เจอกับคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณอาจจะสามารถลืมเรื่องราว ความเจ็บ ความทุกข์ บทเรียนเก่าๆที่มันยังเป็น อดีตที่หลอกหลอนอยู่ในความรู้สึกคุณนะคะ หลังจากนี้ก็จะก้าวข้ามผ่านไปได้นะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อัศวินถ้วย เป็นช่วงเวลาที่มีเสน่ห์มากขึ้นด้วยนะคะ มีเสน่ห์ มีคนสนใจในตัวคุณเยอะขึ้น เนื้อหอมมากขึ้นนะคะ หลายๆท่านเนี่ยมีพลังงานที่อาจจะได้พบเจอใครสักคนที่เราก็ตามหามานาน คนที่ตรงสเปค คนที่ถูกใจ คนที่เราอาจจะเจอกันคุยกันไม่นาน แต่มันมีความคลิก มันมีความรู้สึกว่าใช่ เหมือนคนคนนี้เนี่ยบุญสัมพันธ์และรู้จักกันมานาน เหมือนคนในอดีตชาติวนกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำให้ชีวิตชีวาของชาววันพุธเนี่ย หลายๆท่านก็กำลังจะกลับมามีความสุข หัวใจกำลังจะกระชุ่มกระชวยแล้วนะคะ เรามาดูกันต่อนะ Justice ด้วย อืม มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับใครสักคนที่ เราก็สามารถที่จะเป็นตัวตนของเราได้ คนที่เข้ามาก็พร้อมที่จะปรับในสิ่งที่กันและกันเป็นนะคะ จะเจอความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเนี่ยกลับมากระชุ่มกระชวยหัวใจอีกครั้งหนึ่ง ส่วนรักครั้งเก่านะคะ อดีตที่เรากำลังรอคอยหรือใครที่มีปัญหากับ ความรักมานาน เจอกับเรื่องราวซ้ำๆ เจอกับเรื่องราวเดิมๆมานาน จนตัวคุณเองก็เริ่มหมดหนทางและ หรือนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยมันบ่งบอกว่าหลายท่านนะใช้ความอดทน ก้ำกึ่งคำว่าอดทนไหวด้วยนะคะ ใช้อารมณ์ที่มันชินชา เพื่อที่จะประคับประคองสถานการณ์ ประคับประคองความเป็นครอบครัวหรือใดๆก็ตามเนี่ย มานานนะ เจ็บมาเยอะ อยู่ข้างๆกับคนที่เขาไม่สามารถที่จะไว้ใจได้ หรือเราเองเนี่ย รับรู้มาโดยตลอดนะคะ กับปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความไม่ชัดเจน ปัญหาเรื่องของความมั่นคงนะคะ หลายท่านถ้ามีแฟนแล้วมีคนรัก ก็อาจจะมีประเด็นในเรื่องของการทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆซ้ำๆนะคะ แล้วก็มีตัวคุณเองเนี่ยแหละ ชาววันพุธพยายามหนักแน่น พยายามเข้มแข็ง เพราะคุณยังมองว่า เราก็ยังจะสามารถเหมือนประคับประคองกันไปได้นะคะ ยิ่งหากมีครอบครัวด้วยกัน หรือว่ามีภาระร่วมกันเนี่ย คุณใช้ความอดทนมากๆกับช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่เดือนกันยายนนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีความอดทนเท่าไหร่นะ ชาววันพุธคุณจะเริ่มนิ่งมากขึ้นนะคะ ไม่ค่อยมีความอดทนเกี่ยวกับการที่จะมาให้ใครเอาเปรียบความรู้สึกคุณ ตรงไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหว ตรงไหนรู้สึกว่าคุณจะต้องพูด คุณจะต้องเคลียร์ คุณจะต้องจัดการประกาศจุดยืนให้กับคนรักได้รับรู้เนี่ย คุณก็พร้อมที่จะนะคะ เปิดอกเปิดใจในการคุย หลายท่านนะ อ่า มันมีพลังงานของที่ผ่านมาเนี่ย คุณ รู้สึกไปหมดกับทุกๆเรื่องนะคะ เวลาที่เห็นคนรักไม่สบายใจหรือเห็นอะไรที่มันทำให้คุณเหมือนกับมีความเซนซิทีฟเนาะอ่อนไหวในความรู้สึกอ่อนไหวในความสัมพันธ์เนี่ยด้วยความเป็นชาววันพุธอะค่ะ คุณเป็นคนที่เหมือนจะเป็นคนแข็งๆนะคะ แต่ในใจคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่มีความเมตตา คุณเป็นคนที่ขี้สงสารคนไปซะทุกเรื่องเลยนะคะ บางทีมันไม่สามารถที่จะมองข้ามได้ แต่มาในวันนี้เนี่ย เดือนกันยายนนี้มันก็มีความหนักแน่นกลับมาเกิดขึ้นนะคะ ทำให้คุณเองก็เลือกที่จะมองข้าม เลือกที่จะมองผ่าน ตรงไหนที่มันจะทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะ ตรงไหนที่มันจะทำให้คุณรู้สึก บั่นทอนจิตใจ หรือมันอดที่จะสงสาร อดที่จะคิดไม่ได้เนี่ย คุณก็จะเริ่มมองข้ามและกลับมาโฟกัสตัวเองมากขึ้นนะคะ กลับมาโฟกัสที่ความรู้สึกที่ตัวเองเนี่ยจะไม่เหนื่อยกับสิ่งต่างๆมากขึ้นกว่าเดิม เพราะหลายๆท่านเนี่ยมีพลังงานของการที่เราอาจจะกำลังคิดที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะเริ่มต้นตัวเองใหม่ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงทัศนคติตัวเองใหม่นะคะ ต้องการที่จะมีความหนักแน่นมากขึ้นกว่าเดิม ต้องการก้าวไปข้างหน้าและต้องการทำอะไรก็ตาม ให้มันอยู่ในจุดที่มันถูกต้องตามที่คุณรู้สึกว่าคุณควรจะเป็น แล้วก็ไม่อยากให้ใครมาเอาเปรียบเนาะ justice นะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็ต้องการที่จะทำให้ทุกคนรอบข้างเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในตัวคุณอยู่ เราจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะ มันมีพลังงานของการที่คุณจะเจอทางออกที่ดี กับการใช้ชีวิตคู่นะคะ ทางออกที่ดีในการ เหมือน มองตัวเองใหม่ประมาณนั้นนะ สองถ้วยเนี่ยกำลังจะกลับมามีความสุขในชีวิตรักอีกครั้งอย่างแน่นอนนะคะ ชาววันพุธ อืม ไพ่พลังงานสวยมากนะ ชาววันพุธนะคะ แล้วก็อะไรนะคะ เด็กถ้วยอารมณ์ก็ยังค่อนข้างที่จะอ่อนไหวนะ จริงๆพลังงานช่วงนี้เนี่ยหลายท่านมันมีเกี่ยวข้องกับเรื่องราวคนรักเก่านะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนิดนึงเนาะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องรักครั้งเก่า คนรักเก่า รอคอยคนเก่าๆ รอคอยคนในใจเนี่ย มันมีโอกาสที่เราอาจจะยังได้มีเกณฑ์กลับมาปรับความเข้าใจ นะคะ กลับมาง้อกลับมาขอคืนดี คนที่คุณรอในใจมานาน คนที่คุณแอบรักแอบชอบมานานเนี่ย ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่เขาเริ่มเปิดใจให้กับคุณมากขึ้น มีโอกาสได้เปิดใจในการบอกความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ มีโอกาสได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน หรือว่าได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะ หลายๆท่านเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ต้อง ต้องอย่างที่บอกไปเนาะ ก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ ใครที่โสดอยู่เนี่ยบอกเลยว่า คุณกำลังจะหลุดพ้นจากความโสดแล้วบางทีโสดมานานนะโสดมานานจนรู้สึกว่าเออตัวเองอาจจะปลงกับความรักและหากไม่มีใครหากจะต้องอยู่ไปยาวๆแบบเกษียณโดยไม่มีคู่ชีวิตคุณก็พร้อมที่จะอยู่แต่ณวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะคะเป็นช่วงที่เนื้อหอมมากขึ้นก็จะมีผู้คนมากมายหลากหลายเข้ามาในชีวิตมีพลังงานของคนที่คุณกำลังจะเจอจากโลกออนไลน์ด้วยนะพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์ชาวราศีธนูชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะหรือว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ที่กำลังจะวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณหรืออาจจะเป็นรักครั้งเก่าเพื่อนเก่าคนคุยเก่าคนที่เราเองก็เคยรู้จักกันมาก่อนในอดีตแต่ห่างหายกันไปนานแล้วก็ยังคงเป็นคนในใจของคุณอยู่เนี่ยแหละที่จะกลับมาวนเวียนนะคะในชีวิตคุณเราอาจจะได้เจอกันในช่วงประมาณท้ายๆเดือนกันยาเนาะเพราะว่าชาววันพุธนะคะจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเดินทางด้วยนะคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นการเดินทางกลับไปในที่เก่าๆการเดินทางกลับบ้านเกิดการเดินทางกลับไปเยี่ยมเยียนอะไรบางอย่างที่เราก็ห่างหายจากสถานะเออสถานที่ตรงนั้นมานานอะไรประมาณนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่เขาก็ยังรอคอยคุณอยู่มันเป็นเหมือนปาฏิหาริย์ที่จะทำให้เราได้กลับมาเจอกันกลับมาคุยกันนะคะคนที่ใช่ไม่ว่าจะห่างหายกันไปนานแค่ไหนสุดท้ายก็ยังคงเป็นคนที่ใช่อยู่ดีเนาะอืมก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยได้กลับมาพูดคุยกลับมาจีบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งกลับมาทดลองศึกษาดูใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยชาววันพุธนะคะคุณยังไม่ค่อยที่จะถูกใจใครง่ายๆด้วยยังกลัวการซ้ำรอยเดิมนะบางท่านเนี่ยเจ็บกับความรักมาเยอะนะอกหักมาเยอะจนใครที่จะเข้ามาจีบเนี่ยคุณก็จะใช้เหตุผลมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาก็เห็นนะว่ามีคนเข้ามาในชีวิตคุณเยอะแหละแค่คุณยังรู้สึกเหมือนกับไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้จริงๆแล้วก็ไม่อยากให้คนใหม่เนี่ยเข้ามาเป็นรอยต่อความสับสนของหัวใจคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะจริงๆก็คนโสดจะมีโอกาสที่ได้พูดคุยกับใครสักคนที่เขาก็จริงใจกับคุณนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เหมือนศึกษาดูใจได้เจอกันจนถึงขั้นเราได้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันถึงขั้นนั้นเลยนะยิ่งใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยนะคะปัญหาเดิมที่เราทะเลาะกันมานานทะเลาะกันมาตลอดจนคุณอาจจะมองว่าคุณไม่สามารถที่จะกลับมาเคลียร์กลับมาคุยได้แล้วในช่วงนี้แหละมันก็จะเป็นช่วงที่นะคะชาววันพุธเนี่ยได้เหมือนมีเวลาดีๆมีเวลาร่วมกันมากขึ้นคนรักก็เริ่มเอาใจใส่คุณมากขึ้นกว่าเดิมเติมเต็มคุณมากขึ้นกว่าเดิมหลายท่านเนี่ยคนรักเปย์มากขึ้นด้วยนะคะมีอะไรดีๆมาให้หรือว่าพยายามที่จะเอาอกเอาใจ เพื่อที่อยากจะให้คุณเนี่ยยังศรัทธาแล้วก็มั่นใจในตัวเขา รับผิดชอบความรู้สึกคุณมากขึ้น หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับการวางแผนอนาคตนะคะ หลายท่านจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้แต่งงานนะ เกี่ยวกับการได้จดทะเบียนสมรส หรือว่าได้ทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นการซื้อขายร่วมกัน เพื่อที่จะเป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกว่าเราสองคนเนี่ย สุดท้ายแล้วยังไงก็จะจับมือผ่านเรื่องราวร้ายๆไปด้วยกัน เรื่องใดที่มันเป็นปัญหาซ้ำๆเดิมๆนะคะ ก็มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจพูดคุยกันใหม่ เพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ แต่มันอาจจะยังเห็นได้ไม่ชัดมากๆว่าเขาจะเป็นคนดีตามที่คุณต้องการหรือได้ดั่งใจตามที่ใจเราฝันนะคะ คงยังจะต้องใช้เวลาในการเหมือนให้พิสูจน์ความ ใส่ใจหรือว่าการทุ่มเทความรู้สึก ของกันและกันประมาณนั้นนะคะ ส่วนใครนะที่ยังอยู่ในความรักที่ไม่ชัดเจนเนี่ย บางท่านเนี่ยถอดใจแล้วเนาะ ที่ผ่านมาอาจจะช่วงสิงหาคมนะคะ เริ่มถอดใจเริ่มไม่ไหวแล้วว่าไม่อยากที่จะไปต่อแล้ว เริ่มมองไม่เห็นอนาคตแล้ว มันก็มีแนวโน้มว่าหลายท่านอาจจะห่างๆกันมานะ ไม่ค่อยได้คุย ไม่ได้มีเวลาให้กันแบบเดิม ก็จะมีเกณฑ์ที่คนคุยคุณเนี่ยแหละ เขากลับมา พูดคุยกับเรามากขึ้น กลับมาให้ความสำคัญคุณมากขึ้นนะคะ ใส่ใจมากขึ้น จีบมากขึ้น ให้เวลากับคุณมากขึ้น ต้องการความชัดเจน ต้องการให้สถานะมันมีการเปลี่ยนแปลง เราก็อยากที่จะคบและต้องการให้ความรักเนี่ยมันไปในทิศทางที่ดี ถือว่ารักของชาววันพุธนะคะ เดือนกันยายนนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณกำลังจะมีรอยยิ้มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จะมีความสุข จะสมหวังกับความรักนะคะ ใครรอคอยการมีลูกมีบุตรมีบริวารการแต่งงานเนี่ย ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะ ในช่วงนี้ใครที่อาจจะยังเหมือนอยู่ไกลกัน ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันเนาะ มันก็จะเหมือนกับช่วงวันเวลามันเริ่มลงตัวมากขึ้น ตัวคุณกับคนรักก็มีจังหวะที่มันตรงกันพอดี อาจจะได้เจอกันมากขึ้น ได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันมากขึ้นนะคะ จะไม่ค่อยมีปัญหาระหองระแหงเท่าไหร่นะ ถือว่าไปในทิศทางที่ดีดีมากๆเลย ความรักโดดเด่น ความรักปังมากๆนะคะ ชาววันพุธทุกท่าน โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมเนาะ กดไลค์ Subscribe หรือว่านะคะ ติดตามมาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย ใครต้องการดูดวงส่วนตัว เช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดติดต่อไว้ด้านล่างก็ติดต่อเข้ามาได้นะ เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะละเอียดและแม่นยำมากกว่า วันนี้สวัสดีค่ะ